สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Wild West Go ลูกรักวันนั้นเอาเรายับไปเลยครับเหมือนกันล็อกไปเลยนะคุณผู้ชมล็อกเราจัดๆเลยนะผมก็ด่าไปละคุณผู้ชม อ่ะวันนี้ก็หวังว่า คุณจะไม่ทำให้ผม ต้องด่าคุณอีกคุณ Wild West Go ลุยฮะ รับชมความเถิดกันไม่นำตามไม้แรกผมจัดไปแค่ หนึ่งร้อย เค ก่อนนะคุณผู้ชม แล้วผมคิดว่าผมจะไม่อยู่กับมันแบบนานเวอร์เกินไปคุณผู้ชม ได้ดาวและได้วายมาแล้วหนึ่ง นะครับตอนนี้ รับชมความเทิงนะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่ แล้วแถวสี่มาแต่ถ้าแถวสองมาผมขอเดาเลยว่ามึงไม่ตรงกันหรอก มึงจะไม่ตรงกันนะครับหรืออาจจะไม่มาเลยก็เป็นได้นะครับผม เกมนี้นะครับถ้าจะให้แบบดีจริงๆคือมันต้องมาพร้อมกันแบบสองตัวแล้วแบบ จ่อลุ้นตัวเดียวอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมอืม เห็นปะว่ามีแถวสี่ไม่มีแถวสอง หรืออาจจะมีแต่ว่ามาแบบสุดท้ายเลย อะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมคือมันจะไม่ยอมแบบตรงกันถ้ามันไม่ยอมมาพร้อมกันแต่แรกอุ้ยแต่สวยนะได้ตัวแพง ก็ขาดทุนเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ราคาเดิมไปก่อน ราคาเดิมไปก่อน เพราะว่ามันยัง ไม่เอาแน่นอนไม่ได้นะครับแต่ดาวได้ละโอเค คูณห้ามาแล้วรอบนี้มีแถวสองครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแถวสี่มันจะตรงนี้ไหมก็ยาก เป็นเกมที่ยากนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ยากจริง แต่วายแลดูดีนะ ถ้ามาเยอะจริงๆอ่ะแบบมาแบบมาเรื่อยๆจริงๆนะไม่ซ้อนกันไม่ไป ที่ไม่ต้องเรื่องแยะมึงก็ไปอยู่แถวเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ ก็ไม่ดีหรอกถ้างั้นดาวมาก่อนไหมลูกดาววาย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 ดาวได้ละสามถ้าได้สามนะถ้าได้สามอาจจะได้เลิกตั้งแต่ไม้นี้เลยอืม แต่ไม่ได้ว่ะ ไปครับ เห็นไหมแถวสี่ ก็ไม่มาแทน ใช่หรือเปล่าเห็นไหมก็ไม่มา เนี่ยมึงเป็นอย่างนี้ไง เอาตรงกลางก็ได้แถวไหนก็ได้มาก่อนตอนนี้มา คือมันสวยแล้วนะครับผมว่านะ น่าเสียดายหลายครั้งละเวลาเรามีโอกาสเห็นไหมไม่เข้าไหล อยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ จะต้องอยู่แบบ แปลกกับกว่าเพื่อนต้องอยู่ที่มันแบบไม่เหมือนเพื่อนไม่เข้ากับเพื่อน มึงเป็น introvert หรือไงอืม อืม เนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ <laughs> กูจะร้องไห้มึงดูดิ มึงอยู่สองแถวนี้ก็ได้ มึงจะขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่างทำไมมึงเป็น introvert หรือไงเวน แม่งสวยแล้วนะครับจะเอาอะไรกันนักกันหนาครับ เออ ดาวก็ได้ละอะหรือว่าดาวมันต้องสักสามดวงสี่ดวงไปเลย <laughs> มันถึงจะพอใจรอบนี้แถวสี่มาก่อนอ่ะ ความกดดันถูกโยนไปที่ แถวสองครับ แล้วตรงกลางแถวทุกๆแถวแหละ ก็มาให้หน่อยเถอะอืม เป็นคูณสองนะ ไม่ทันว่ะคือ เหมือนหมุนหมุนมันก็หมดก่อนนะครับอืมโอเคโอเคครับ <laughs> โอเคไม่ไม่เข้ากันเลยคือไม่ได้มีความเข้ากันเลยมึงดูดิคน <laughs> ผมโดนแกล้งเปล่าวะ คือดูดิ เออเข้ากันแล้ว เข้ากันแล้วนะแต่ทันหรือเปล่า รอด โอ้ยแพงๆหน่อยอุ้ย หน้าหลังไหมโอ้โหถ้าได้หน้าหลัง ได้เลิกนะครับถ้าได้หน้าหลังได้เลิกนะเอาเดี๋ยวมีกำไรละหนึ่งแสน ยังไงดีล่ะเรา ต่อ ถ้ามีหน้าหลังคือหน้าสามสี่ร้อยเคบวกบวก นะครับ แถวสี่มา ผมว่าวันนี้วายแลดูมาให้เราได้เห็นนะดาวด้วย ไม่ได้แบบว่ากักกักขนาดที่แบบ ขนาดนั้นนะอะไรประมาณนี้เออแต่ก็ แค่มันยังไม่ perfect ขนาดนั้นนะครับเกือบละเกือบได้ตรงแล้วแต่ไม่ตรงอาดาวมาก่อน ขอดาวก่อนได้ไหมได้ไหมครับขอร้อง นะอย่ามาในตอนที่อย่าไม่มาในตอนที่มันมีโอกาสแล้วกัน เพราะตอนนี้สามวายละแค่ขอดาวมาก่อน ไม่ได้ลุ้น เห็นไหม คือเหมือนเหมือนมันเกือบจะดีแล้วครับถ้าวายอยู่ตรงนี้ก็คือน่าจะได้บิ๊กบ้างแหละ แล้วก็ลุ้นดาวมานะครับแต่ดาวก็ไม่มา ตาไหนที่ผมดูว่ามันมันได้ลุ้นอ่ะมันไม่มาเฉยเลยนะคุณผู้ชมก็ไม่เข้าใจกับแม่งเหมือนกัน ได้ดูได้ลุ้นอะไรประมาณเนี้ย โอเค โอ้โห คูณห้าสองตัว แม่งเอ้ยไม่ทันการละ ไม่ได้อะไรหรอกเสียดายเลยคุณผู้ชม โอเคครับดาวเริ่มหายไปแล้วนะหายไปแล้วสองหมุน มาของจริงละมาคุณผู้ชม ไปครับ ให้มันจบ ที่ไม้นี้ ขอร้อง มาหนึ่ง มาสอง แถวสี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางมา มึงอย่าแกล้งกูสิคือมึงแกล้งกูอีกแล้วเนี่ยอันเนี้ยเพื่อน มึงอย่าแกล้งกันสิเวลาทำอะไรอ่ะทำดีๆดิ ผมเดาแล้วนะผมผมคิดแล้ว แม่งน่าจะมาเต็มให้เราเต็มช่องเลยแม่งก็มาจริงๆดูมันทำดิคุณผู้ชมดูมันทำกับเราดิ เอาดาวก่อนมา ตรงกลางคิดว่าไง คิดว่ามันจะมาให้เราไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่ามันจะมาให้เราไหม เหลี่ยมไหม ชัดเจน ดาวไม่ได้ด้วยใช่ไหม แต่ได้บิ๊กอยู่โอเค กำไรแสนหนึ่ง คือ คือมันดีได้นะแต่มันไม่ยอมดีนะคุณผู้ชมโอเคพอละ เราเล่นไปละผมว่าผมพอดีกว่ากำไรหนึ่งร้อยเคถ้วนๆไป นะครับ คือไม่เอาละมันมันไม่น่าไว้ใจจริงๆเว้ย เออเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ กูรอเล่น คือตะกี้ถ้ามันแบ่งวายแถวสองไปเนี่ย แบ่งไปตรงกลางเนี่ยผมก็คงจะได้กำไรและปิดคลิปแบบสวยๆแบบกำไรแบบ จริงๆจังๆไปแล้วครับแต่มันนั่นแหละ ถ้าจะเข้าไลน์ปุ๊บนะแถวที่ที่จะเป็นตัวความหวังนะจะไม่มา ส่วนใหญ่ แล้วรอบนี้คือ คือหายเลยว่างั้น คือได้ด้วยเหรอทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอสามแสนนะไม่ใช่สามหมื่นไม่ใช่สามพันไม่ใช่สามร้อย โอ้ย อยากนอนนะกูอยากนอนอ่ะกูอยากนอนอ่ะตอนนี้ ไม่อยากเล่นละแม่ง มึงดูมันทำ มึงดูมันทำดิ มันทำอะไรของมันวะคือมันคิดว่ามันทำอะไรอยู่วะคนดู เล่นมาเนี่ยยังไม่เข้าลายดีๆแบบดีๆเลยเนี่ยดูดิ อีบ้ามันบ้าไปแล้วจริงๆเว้ย มันบ้าไปแล้วจริงๆเว้ย ได้ดาวสองรอบมีที่ไหน ยังไม่มีได้ลุ้นเชี่ยอะไรเลยตอนนี้ เหมือนได้แปดหมุนทั้งหมด สิบหกหมุน วายก็ยังอยู่ที่เดิม แม่งสุดยอดอะ แล้วดาวนะฝากไว้หน่อย ในตอนที่ได้ลุ้นนะมึงไม่แทบมึงต้องกราบขอกว่าจะมาแค่หนึ่ง หนึ่งรอบทีอย่างนี้มึงมาให้สองรอบเพื่ออะไรวะ มึงมาเพื่ออะไรวะมันไม่ได้ลุ้นอะ แต่ตาที่มันได้ลุ้นมึงทำไมไม่มาวะ บัดซบที่สุดละ ไอเกม ไอเกมเนี้ย สามดาวอีกรอบหนึ่งนะ สามดาวอีกรอบหนึ่งนะ มันยังคาดหวังอะไรไม่ได้ครับ วายมันก็อย่างเงี้ยเห็นปะ วายมันก็เท่าเดิมอ่ะมันไม่ได้ผุดอะไรขึ้นมา เป็นคูณสองด้วยนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยแน่ต้องแบบ แถวสี่ต้องมาถ้าจะเป็นแถวคูณสองหมดก็ได้อ่ะ ตรงกลางอีกตัวหนึ่งคือแตก แค่ตรงกลางมาอีกตัวหนึ่งคือน่าจะแตกเลยแต่ต้องรีบเพราะรอบหมุนจะไม่เหลือ ตรงกลางคูณอะไรก็ได้ อย่าเพิ่งพูดเงียบๆก่อน รอลุ้น เพราะว่ามันยังไม่จ่ายตัวแพงเลยนะตอนนี้นะยังไม่มีการจ่ายตัวแพงอะไรทั้งนั้น เงียบๆดาวถ้าได้เพิ่มอีก เข้าบันเทิงแต่ น่าจะไม่มีละ โอเค คือถามว่าเข้าลายร้อยเปอร์เซ็นต์หลังมันก็ได้มันก็ได้ลุ้นตรงนี้แล้วครับบริเวณอย่างนี้นะ แต่ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ ตัวแพงกำลังจะพูดเลย โอ้ไม่ได้หน้าหลังว่ะ มาดิ ขอลุงกำนันรอบหนึ่งครับผมขอลุงกำนันรอบหนึ่งเจอหน้ากันหน่อย เจอหน้ากันหน่อยดิ แม่งส่งผู้ใหญ่บ้านมาแทนคุณผู้ชม เรียบร้อย ปิด ส่งเมียมาแทนรอบนี้ มาได้ มาได้ โอ้โห จนได้ครับ จนได้ครับคุณผู้ชม แตกยากแตกเย็นมากๆเลยเกมเนี้ย แตกยากเหลือเกิน บั่นทอนจิตใจผมเหลือเกินนะครับ ในในวันนี้ เราก็ซักเซสจนได้ครับ ผมไปหมุนมาเผื่อเข้านะคุณผู้ชม พอเลิกเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมกำไรก็ นะครับ ดีใจที่เลือกเล่นต่อนะแต่ก็ เกือบหมด คือยากเกินไปจริงๆนะอันนี้คือ ยอมยอมยอมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผู้คำจาได้เหมาะสมต้องขอกราบขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ